เรามาดูเรื่องของ Bitcoin กันบ้าง เมื่อวานนี้ราคานี้สร้างความฮือฮานะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้บอกว่าแตะระดับ 50,000 ก็ตื่นเต้นกันแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี้ 6 ตุลาคมก็ไปแตะระดับ 55,000 เหรียญสหรัฐนะครับต่อ1 Bitcoin กันด้วย ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ทะลุหลักล้านแปดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว หลายท่านถามว่าแล้วปัจจัยสำคัญสำคัญนั้นมีอะไรบ้างที่ผลักดันราคาของ Bitcoin ในครั้งนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเลยก็คือกระแสข่าวนะครับที่บอกว่าทางด้านกองทุนโซรอสก็คือจอร์จโซรอสมหาเศรษฐีพ่อมดทางการเงินนะครับอังกฤษฮังการีนนะเขาได้มีการออกมาบอกนะครับแล้วก็ยืนยันบอกว่าได้มีการนำเอาเงินบางส่วนนั้นเข้าไปลงทุนใน Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โดยทางด้านของ CEO ของกองทุนโซรอสนี้นะครับก็มีชื่อว่าดอนฟิตซ์แพทริกนะครับได้ออกมายืนยันบอกว่าตอนนี้นะครับได้มีการเข้าไปลงทุนใน Bitcoin บ้างแล้ว อันนี้เป็นการยืนยันกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กกันด้วย โดยทางด้านของฟิตซ์แพทริกเขาบอกว่ากองทุนเองเนี่ยถือครอบครอง Bitcoin เอาไว้ไม่มากนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นการออกมายืนยันอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกกันด้วย หลังจากที่มีข่าวลือช่วงต้นปีนะครับบอกว่ากองทุนโซรอสเนี่ยเริ่มเทรด Bitcoin รวมถึงการลงทุนในบริษัทด้านคริปโตอย่าง NYDIG แล้วก็ลุคค่าไปก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันครับฟิตซ์แพทริกนะครับยังได้มีการแสดงความคิดเห็นต่อสถานะของ Bitcoin ถึงแม้ว่าฟิตซ์แพทริกจะเป็นคนพูดแต่ก็ต้องยอมรับว่าในฐานะที่เขาเป็น CEO ของกองทุนโซรอสเนี่ยก็มีความหมายว่าพ่อมดทางการเงินคนนี้ก็คงจะเห็นในทิศทางเดียวกันนะฮะเขาบอกแบบนี้ Bitcoin ไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีไว้เป็นแนวป้องกันเงินเฟ้ออย่างเดียวแล้วเพราะมูลค่าที่มีการขยายเติบโตมากกว่า2ล้านล้านเหรียญสหรัฐพร้อมคนใช้งานทั่วโลกมากกว่า2ล้านคนทำให้ตอนนี้ Bitcoin และสกุลเงินคริปโตอื่นๆขยับสถานะเป็นสินทรัพย์ทางเลือกเพื่อการลงทุนในกระแสหลักได้แล้วอ้าวพูดแบบนี้คนก็ต้องตื่นเต้นนะครับเพราะว่าครั้งใดก็ตามที่โซรอสขยับต้องยอมรับว่าเขาคิดมาดีแล้วเขาจะต้องวางแผนออกมาดีแล้วว่าเขามองอย่างไรกันแน่แน่นอนแล้วครับว่าความเคลื่อนไหวนี้นะครับก็ส่งผลกระทบต่อราคาเชิงบวกนะครับต่อ Bitcoin กันด้วยราคาก็พุ่งทะลุนะครับ 55,000 เหรียญสหรัฐก็คือถ้าเป็นเงินไทยก็ 1.8 ล้านเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วตรงนี้ถือว่าสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่พฤษภาคมนี้เลยนะฮะโดย Bitcoin ยังได้ปัจจัยบวกอีกส่วนหนึ่งอันนี้ตัดทิ้งไปไม่ได้เลยคือทางด้านของแกรี่ เกนสเลอร์นะครับก็คือทางด้านประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐก็คือ SEC นะครับที่เขาออกมายืนยันว่าสหรัฐนั้นไม่มีแผนการที่จะสั่งระงับการซื้อขายสกุลเงินคริปโตมีความหมายว่ายังเดินหน้าไปได้และพ่อมดทางการเงินของโลกอย่างโซรอสก็บอกว่าเข้าไปลงทุนด้วยดังนั้นราคาของมันก็ดังที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้แหละครับก็ทะลุล้านแปดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยนะครับเฟิร์นครับ
ไม่ใช่แค่ Bitcoin ค่ะที่ทางกองทุนของจอร์จโซรอสออกมาพูดถึงนะคะแต่เขามาพูดถึงหุ้นจีนด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสักก่อนหน้านี้แหละนะคะที่ทางด้านของบลูมเบิร์กนะคะเขามีการจัด งานสัมมนานะคะ Bloomberg Invest นะคะเป็นสัมมนาออนไลน์นะคะแล้วก็มีคนจาก Fund Manager หลายเจ้าทีเดียวค่ะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการลงทุนนับจากนี้ไปหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของ Man Group นะคะซึ่งเป็น Soros Fund Management นะคะแล้วก็ Elliott Management นะคะที่ออกมาพูดถึงการลงทุนในหุ้นจีนค่ะแต่อาจจะเป็นในมุมที่ไม่ค่อยดีนักนะคะโดยทางด้านของดาวฟิสแพทริกนะคะหัวหน้าการลงทุนของ Soros Fund นะคะบอกว่าเขาจะไม่ใส่เงินลงทุนในหุ้นจีนตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าไปสังเกตนะคะบริษัทจีนเนี่ยที่ไปซื้อขายกันในตลาดหุ้นสหรัฐหลายแห่งนะคะต้องย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยท้ายที่สุดอาจจะต้องออกจากตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ไปเทรดในตลาดหุ้นฮ่องกงในเร็ววันนี้แม้เขาจะไม่ได้เมนชั่นนะคะว่าหมายถึงอะไรแต่ว่าหลายฝ่ายเชื่อนะคะว่ามีเพียงไม่กี่บริษัทที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือ Alibaba JD.com แล้วก็ TT นั่นเองนะคะเนื่องจากว่าทั้ง3บริษัทเนี่ยอยู่ภายใต้แรงกดดันขนาดใหญ่ทีเดียวจากรัฐบาลจีนนะคะที่เข้ามาคุมเข้มภาคธุรกิจเทคโนโลยีตลอดทั้งปีไปดูกราฟกันหน่อยดีกว่านะคะว่าราคาของ3ตัวนี้เป็นอย่างไร year to date หรือว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาสีดำนะคะเป็นหุ้นของ Alibaba นะคะอันนี้เป็น3หุ้นที่เทรดอยู่ในตลาดสหรัฐหมดเลยนะคะโดย Alibaba เนี่ยตั้งแต่ต้นปีลงมาแล้วเกือบ 40% JD.com นะคะลงมาแล้วถึงเกือบ 20% ที่หนักสุดคือ TT นะคะเพิ่งจะเข้าตลาดเมื่อเดือนกรกฎาคมเองนะคะเข้าปุ๊บเห็นไหมคะเส้นสีน้ำเงินค่ะเข้าปุ๊บดิ่งปั๊บเลยและจนถึงตอนนี้ก็ลงมาแล้วถึงประมาณสัก 46% ด้วยกันนะคะในขณะที่ภาพรวมตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับขึ้นมาแค่ 2.7% year to date เมื่อเทียบกับ MSCI World ที่ขึ้นมา 12% ซึ่งก็สะท้อนนะคะว่าหุ้นเหล่านี้เองอาจจะมีความเสี่ยงนะคะทำให้ต้องออกจากตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็กลับไปเทรดที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนักลงทุนไม่มั่นใจก็ถือว่าถอนเงินออกมาอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวตีตีเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทางการจีนกลัวนะคะว่าถ้าทางตีตีเข้าไปซื้อขายในตลาดสหรัฐเนี่ยอาจจะทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลของคนจีนได้ก็จะเป็นภัยความมั่นคงนะคะก็เลยเข้าตลาดหุ้นปุ๊บก็ลบแอปนะคะของตีตีเนี่ยออกจากทั้ง App Store Play Store นะคะในทุกๆ device นะคะทำให้ไม่สามารถที่จะโหลดใช้บริการใหม่ได้นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าผู้บริหารตีตีก็กุมขมับค่ะเพราะแม้ฐานลูกค้าเดิมจะมีอยู่มากแล้วแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าการที่ไม่สามารถขยายฐานลูกค้าใหม่ได้ก็จะกระทบกับรายได้และการเติบโตของบริษัทด้วยในขณะที่การดำเนินนโยบายของจีนเองที่มีต่อธุรกิจเอกชนนั้นก็มีหลายมิติที่เราเห็นการจัดการเรื่อง regulatory risk นะคะไม่ว่าจะเป็นการสั่งสอบสวนบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เรื่องการผูกขาดหนึ่งในนั้นก็คือ Alibaba กับ Tencent แล้วก็ Alibaba ก็เสียค่าปรับไปเรียบร้อยนะคะนอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบความมั่นคงทางไซเบอร์เช่นตีตีนะคะที่มีการซื้อขายในตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็ไปสั่งแบนนะคะในธุรกิจกวดวิชาที่แสวงหากำไรจนเกินไปด้วยซึ่งก็ทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจนะคะ โดย Luke Ellis นะคะซึ่งเป็น CEO ของ Man Group นะคะบริษัท Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก บอกว่าจีนเองมีความดึงดูดใจลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะ เพราะว่าจีนดำเนินกิจการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเอกชนในมิติที่สร้างความกังวลใจให้กับนักลงทุนสถาบันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนักลงทุนก็คงต้องเตรียมพร้อมแหละค่ะรับนโยบายที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาของจีนเพิ่มเติมด้วยแต่ในมุมของจอห์นเกลย์นะคะจาก Blackstone ค่ะซึ่งถือว่าเป็นกองทุนขนาดใหญ่นะคะออกมามองในอีกมุมหนึ่งค่ะโดยบอกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะยังเติบโตได้สูงกว่าประเทศพัฒนาแล้วเพราะว่าจีนมีวัฒนธรรมการค้าขายอยู่แล้วนะคะและยังมีรัฐบาลที่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรค่ะซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะทำให้ในท้ายที่สุดเศรษฐกิจจีนยังจะไปได้ดีค่ะขณะที่โจนาธานโพล็อกนะคะ CEO ร่วมของทาง Elite Investment Management ค่ะบอกว่าจีนน่าจะโตได้ในระยะยาวเช่นกันนะคะแม้ว่าตอนนี้การเข้าไปลงทุนด้วยเม็ดเงินขนาดใหญ่จะเป็นเรื่องที่ยากขณะที่ทาง Paul Marshall ค่ะซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Marshall West นะคะบริษัทด้านการลงทุนที่มีการบริหารสินทรัพย์ทั่วโลกกว่า 59,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะบอกว่าบริษัทจดทะเบียนของจีนมีแนวโน้มจะถูกจำกัดอยู่ในประเทศมากขึ้นนะคะนักลงทุนในสหรัฐและต่างประเทศก็เลยกังวลนะคะว่าการแทรกแซงของรัฐบาลจีนโดยเฉพาะการแบนตีตีหลัง IPO เนี่ยทำให้จีนเนี่ยอาจจะกลายเป็นบริษัทที่ไม่สามารถลงทุนได้อย่างคล่องตัวเมื่อเทียบกับที่ผ่านมาเราเลยเห็นนะคะว่าก่อนหน้านี้จริงๆอาจจะมีคนที่ทั้ง recommend buy นะคะ the dip ก็คือซื้อตอนหุ้นตกนะคะบางคนบอกให้ชะลอการลงทุนแต่ว่าถ้าใครลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนักลงทุนสถาบันทั้งต่างประเทศและในไทยแนะนำกันก็คือให้ไปซื้อ A share คือไปซื้อหุ้นจีนที่เทรดในตลาดจีนนะคะไม่ให้ไปลงทุนใน H share หรือว่าที่ไปเทรดในตลาดหุ้นสหรัฐเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงว่าจะต้องถูกดึงกลับมานะคะในตลาดหุ้นจีนมากกว่าดังนั้นก็ติดตามให้ดีแล้วก็ศึกษาข้อมูลไว้ด้วยนะคะการกระจายการลงทุนยังเป็นคำตอบที่น่าสนใจเสมอค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ